มาดูกันว่าใครจะหมดแรงก่อน ใช้พลังที่เหลือทั้งหมดมาเป็นดาบจักระเหรอ คงจะรู้ผลกันแล้วสิ
แกหลอกให้เขาทำ
พลังของซาสึเกะ ก็ประมาณนี้แหละนะ
ไปหาอิทาจิให้เขาเทศสั่งสอนหน่อยก็แล้วกัน เพราะฉันชนะแล้ว ฮะ
ดันโซ นายพูดถูกแล้วล่ะ คาถาลวงตาของซาสึเกะน่ะเทียบอิทาจิไม่ได้
แกต่างหากที่ต้องไปหาอิทาจิ
ถึงเป็นวิชาลวงตาที่อ่อนและอยู่ได้ไม่นานยังไง ถ้าใช้ถูกจุดแล้วก็ ซาสึเกะใช้วิชาลวงตาก่อนแกจะรู้สึกตัว โดยให้แกเห็นว่าเนตรวงแหวนสุดท้ายที่แขนขวายังเปิดอยู่ถึงจะได้เนตรวงแหวนอยู่ในมือ แต่ก็ยังดูถูกการปะทะกับเนตรวงแหวน ถึงทำให้แกแพ้ราบคาบแบบนี้ยังไงล่ะ ได้เวลาไปเก็บตาของชิซุยแล้ว เพราะพวกรากคงซ่อนตัวอยู่ใต้ดิน ยายผู้หญิงนั่นคิดถูกจริงๆที่พามา มีประโยชน์มากเลย
ฉันคนนี้ จะแพ้เด็กนี่ แย่แล้ว
ใกล้จะตายจนควบคุมจักระไม่ได้สินะ
ยังตายไม่ได้ จากนี้เป็นการต่อสู้ด้วยเนตร เก็บคาถาลวงตาของชิซุยไว้ใช้กับมาดาระดีกว่าจะชักช้าไม่ได้แล้วแผลลึกเกินไป เพื่อโคโนฮะ และเพื่อโลกนินจา ฉันจะตายอยู่ที่นี่ไม่ได้
อย่าขยับนะ คาริน
ไม่ทันได้ใช้อิซานากิแล้วล่ะนะ ขอตาของชิซุยก็แล้วกันนะ
อิทาจิอยู่ไหม
พอเข้าหน่วยลับ เราก็รู้ว่านายงานยุ่งแค่ไหน พ่อนายก็พูดปกป้องนายทั้งปีเลย
มีเรื่องอยากจะถามนายหน่อย เรื่องที่ อุจิวะชิซุยโดดน้ำฆ่าตัวตายที่แม่น้ำนาคาโน่เมื่อคืน
เป็นไงบ้างดันโซ ทุกคนมารวมตัวกับรุ่นสองก่อน
เราโดนล้อมแล้ว ศัตรู มี20 คน
กรณีนี้ต้องมีใครสักคนเป็นความสนใจของพวกมันสถานเดียว
นกต่อละ เสี่ยงตายอย่างมากอ่ะ
ฉันเป็นนินจา ตัดสินใจแล้วว่าจะตายอย่างนินจาในสนามรบ พูดออกไปสิ
ฉันเป็นนกต่อเอง
โถ่เว้ยเรามันปอดแหก ตอนนี้กลับรู้สึก โล่ง
จากเนี่ยฝากทุกคนด้วยนะดันโซ นายจะต้อง
หุบปาก ฉันกำลังจะเสนอตัวอยู่แล้ว
ฉันจะทำหน้าที่เป็นนกต่อเอง
ไม่ได้ครับ ท่านเป็นโฮคังเงะนะครับ ไม่มีนินจาในหมู่บ้านเก่งกว่าท่านอีกแล้ว
เอาเป็นว่าดันโซ ซารุ พวกนายยังหนุ่มไม่ต้องรีบร้อน สักวันเวลานั้นจะมาถึง รักษาชีวิตให้ดี ซารุ ตั้งแต่พรุ่งนี้นายคือโคคังเงะ
เพื่อโลกนินจาและโคโนฮะ ยังไงก็ให้พวกแกรอดไม่ได้ ฮิรุเซน ดูเหมือนจะถึงตาของฉันแล้ว จะไม่ปล่อยเจ้าพวกนี้แน่ ไม่ว่าจะไปถึงไหน ก็ไล่ตามนายไม่ทันสักที นายเป็นเหมือน ใบไม้ที่อาบแสงแดดจ้า แต่ฉันเป็นรากไม้ที่อยู่ในเงามืด
ฮะ เจอซาสึเกะแล้วล่ะ มีคนชื่อโทบิอยู่ใกล้ๆด้วย
ขอโทษนะ อ๋อ
ทำแบบนี้ก็เพื่อจะให้ทุกคนหลับอยู่นี่ใช่ไหม
ซาอิ
จากนี้ผมไม่ให้ใครไปทั้งนั้น
ทำไมล่ะ
ไอ้หมอเนี่ย กะแล้วว่ามันต้องก่อเรื่องปวดหัวแน่เลย
ต้องรีบหน่อย กำลังคับขันแล้วครับ
ไปเร็วคุณลี
เข้ามาได้เลย
อ๋อ
เฮ้ยเอา
โอ้โหไม่ได้การแล้ว อุ๊ยโอ้โห ฉันคือผู้ล้างแค้น
อย่านะ ฉันขอร้อง ฉันอยากให้ซาสึเกะคุงน่ะ
มันไม่เกี่ยวอะไรกับเธอนะ อย่ามายุ่งไม่เข้าเรื่อง
เงามืดที่อยู่รอบตัวซาสึเกะคุง ตอนที่ฉันสังเกตเห็นมันนั้น ก็สายไปซะละ
โถ่ย
นายคิดจะฆ่านารูโตะเลยเหรอ
ฉันไม่เหมือนพวกเธอ ฉันมีเส้นทางที่ขัดแย้งกับพวกเธอ
ฉันจะช่วยล้างแค้นเอง ฉันจะพยายามหาทางให้จนได้เลย อยู่ที่นี่เถอะนะ
เธอนี่มัน น่ารำคาญ
ครั้งนี้ล่ะ ครั้งนี้ล่ะ ฉันพยายามอย่างสุดชีวิต เพื่อจะตามทั้งสองคนให้ ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะหยุดซาสึเกะเอง ด้วยมือของฉัน
เกือบไปแล้ว นั่นเป็นวิชาผนึกที่จะผนึกเข้าไปในศพของตัวเอง ดูเหมือนว่าจะทำพิธีผนึก ที่จะเกิดขึ้นตอนใกล้ตาย ฉันจะเอาตาของหมอนี่ไป ซาสึเกะ นายก็ไปพักที่ฐานทัพก่อน แล้วเจอกันนะ
ลาก่อนนะ
อยากจะเห็น ใบหน้าในตอนนั้นอีกสักครั้ง ซาสึเกะคุง คนนี้คือ ซาสึเกะคุงฉันจะไปกับซาสึเกะคุงด้วย
ทำไมเล่า ทำไมถึงได้เป็นแบบนี้
รู้หรือเปล่าตระกูลอาจิวะน่ะทุกคนถูกฆ่าตายหมดเลย
อ๋อ ตอนนั้นฉันน่ะ ดีใจมากเลย ที่มีคนโดดเดี่ยวเหมือนกับฉัน
ฉันเก่งจริงหรือเปล่า ก็แค่อยากได้คำตอบนั้นนารูโตะ ฉันก็อยากสู้กับนายเหมือนกันนะ
ไม่เจอกันนานนะ ซาสึเกะ
มีชีวิตอยู่เพื่อที่จะฆ่านาย
นายน่ะ เลือกที่จะอยู่เพื่อการแก้แค้น
เข้ามาเลย
หนูน้อยซาสึเกะ
นารูโตะ
ซาสึเกะ
หยุดเถอะนะ ทั้งสองคน
ท่านโอโรจิมารุ ได้วิชาอมตะมาแล้ว ถึงจะเป็นอมตะแต่ไม่ได้หมายความว่าร่างกายจะไม่เสื่อมสลาย
ตาสว่างสักทีได้ไหม
คนไม่มีพ่อแม่พี่น้องอย่างนาย จะมาเข้าใจอะไรล่ะ
สุดท้ายแล้ว ฉันก็ไม่เข้าใจอะไรซาสึเกะเลยสักนิด
ฉันขอยอมรับนะ ว่านายแข็งแกร่ง รู้หรือเปล่า ว่าที่นี่เป็นชายแดนที่ถูกเรียกว่าหุบผาสิ้นสุด เป็นเวทีที่เหมาะกับเรา